สวัสดีครับ ก็สวัสดีทุกคนที่ ได้ดูคลิปนี้ด้วยแล้วกัน วันนี้ผมก็เอา พระสมเด็จอีกองค์หนึ่ง มาให้ทุกคนได้ดูกัน ก็ รู้สึกว่าจะชอบดูพระที่ ดูง่ายๆ แล้วก็ชัดเจนกัน ก็เลย เอาองค์นี้มาให้ดูกันวันนี้ แต่ที่จริง สำหรับตัวผมเองเนี่ย ผมไม่อยากให้ยึดมากนะ ไอ้คำที่ว่า เล่นพระสมเด็จเนี่ย จะต้องยึด ดูง่ายๆแล้วก็ชัดเจนเนี่ย เพราะถ้าคุณจะยึดอย่างนั้นจริงๆเนี่ย ผมว่าคุณก็ต้อง ตีพระแท้เป็นพระเก๊อีกเยอะ ก็ อย่างที่ผมพูดอยู่บ่อยๆนั่นแหละ ว่าพระแต่ละองค์หลังจากที่เขาสร้างเสร็จแล้วเนี่ย พระแต่ละองค์เขาไปอยู่ใน สภาพอากาศแบบไหน เขาผ่านประสบการณ์มาไม่เหมือนกัน มันมีผลกับการเปลี่ยนแปลงของเนื้อแน่ มันมีผลกับลักษณะของเนื้อแน่ เพราะฉะนั้นจะไปยึดแบบ เนื้อแบบเดียวๆ หรือแบบ เนื้อแบบไม่กี่แบบ ที่บอกว่าเป็นเนื้อมาตรฐานเนี่ย มันไม่ใช่อะ พระองค์นี้เป็น พระวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ตำหนิแล้วก็พิมพ์เนี่ย ผมก็เชื่อว่า หลายๆคนที่ศึกษาเนี่ย ก็น่าจะพอรู้อยู่นั่นแหละ แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมจะเน้นไปที่ การดูเนื้อ การดูเนื้อ การที่ได้เห็นเนื้อที่หลากหลายเนี่ย มันทำให้เรา พอจะนึกภาพออกอะ พอจะเห็นการเชื่อมต่อ ของเนื้อพระได้อะ เหมือนอย่าง เวลาคุณต่อจิ๊กซอว์ มีใครเอาจิ๊กซอว์ให้คุณต่ออย่างเงี้ย ตอนแรกคุณก็ไม่รู้หรอกว่า รูปที่เขาให้เอามาต่อนะ มันคือรูปอะไร จะเป็นรูปคนรูปรถหรือรูปบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอก แต่หลังจากที่เราต่อไปสักพักเนี่ย เราจะเริ่มรู้ ว่ารูปที่เราต่อเนี่ยมันคือรูปอะไร และชิ้นส่วนที่เรากำลังถือกำลังจะต่ออยู่นะ มันคือบริเวณไหน เหมือนกันนะ ถ้าคุณได้เจอเนื้อพระมากๆเนี่ย ทั้งพระแท้พระเก๊นั่นแหละ คุณจะเห็นความเชื่อมต่อของเนื้อพระ จะรู้ว่าอ๋อ เนื้อลักษณะนี้ไม่เก๊นะ แล้วก็เนื้อลักษณะนี้ไม่แท้นะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกัน เนื้อพระองค์นี้ก็มี ลักษณะเหมือนวุ้นใสๆอ่ะ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เนี่ย ก็มาจะก็น่าจะมาจาก ส่วนผสม ตอนที่เขาทำพระ นั่นก็คือ กล้วยแล้วก็ข้าวสุก พระองค์นี้น่าจะมีส่วนผสมของ กล้วยแล้วก็ข้าวสุกเยอะ ถึงทำให้เนื้อพระมีลักษณะเป็นอย่างนี้ คือ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เขามีส่วนผสมเป็น ปูนเปลือกหอย ปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลัก นอกนั้นก็จะมีผงต่างๆนั่นแหละตามตำราที่เขาเขียนไว้ มี ข้าวสุกมีกล้วยอะไรอย่างนั้น มาตำรวมกันนะ ก่อนที่จะ มาปั๊มเป็นองค์พระนะ พระสมเด็จเขาไม่ได้สร้างมาจาก ปูนเปลือกหอยร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะฉะนั้นจะไปยึด หลัก ของเปลือกหอยของ หินงอกหินย้อยในถ้ำ ที่บอกว่า จะต้องมีอะไรนะ มีแคลไซต์ มีอะราโกไนต์อะไรอย่างนั้นมันไม่ได้นะ มันก็เหมือนกับ คุณเท สีแดงลงไปสักครึ่งแก้ว แล้วคุณก็เทสีอื่นลงไปอีกสักครึ่งแก้ว คุณว่าสีแดงที่คุณเทไปตอนแรกเนี่ย มันจะยังเป็นสีแดงอยู่ไหม เหมือนกันฮะ เปลือกหอยปูนเปลือกหอย หรือว่าหินงอกหินย้อยที่เขาอยู่ในถ้ำเนี่ย เขาไม่ได้มีส่วนผสมของกล้วยของข้าวสุก ของผงต่างๆนะ แต่พระสมเด็จมี คุณใช้พระสมเด็จ ไปมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงเหมือนปูน เปลือกหอยเปลือกหอยเพียวๆอย่างเงี้ย มันไม่ใช่อะ พระองค์นี้มวลสารครบนะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าใน กล้องที่ผมถ่ายนี่เป็นยังไงแต่ว่าองค์จริงเนี่ย หนึกนุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำมากนะ เนื้อพระนี่ฉ่ำมาก พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะมี ส่วนผสมที่ เป็นปูนเปลือกหอยเนี่ย แค่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันนั้นนะ นอกนั้นก็จะมี มวลสารต่างๆที่ตำราเขาเขียนไว้นั่นแหละ พระบางคุณพรหมก็ อาจจะเยอะขึ้นมาหน่อย สักห้าสิบหกสิบอย่างเงี้ย ส่วนผสมที่เป็นปูนเปลือกหอย ส่วนพระที่ มีการเปลี่ยนแปลง เหมือนอย่างกับ เปลือกหอยเลยอย่างเงี้ย หรือว่าหินงอกหินย้อยที่อยู่ในถ้ำเนี่ย ผมว่าคงจะ ทำมาจากปูนเปลือกหอยสัก แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณนั้นนะ ถึงเป็นลักษณะอย่างนั้นได้ เม็ดแดง เม็ดดำ หินเทามีหมด น่าจะ ได้ดูหมดแล้วนะ ทุกซอกทุกมุม ให้ดูพิมพ์อีกสักทีหนึ่ง ก็ น่าจะได้ดู ทุกซอกทุกมุมแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ